แลงๆ แสงแดดอ่อนๆ ค่ะ กระทบใบข้าวเขียวๆ งามมากเลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกว่านาข้าวนักฟุตบอลปีนี้งามมาก แล้วก็ปรุงด้วยปุ๋ย ทั้งปุ๋ยเคมีและปุ๋ยชีวภาพ หลายคนบอกแม่ผอ.ว่าทำไมต้องใส่ปุ๋ยเคมีด้วย ใส่นิดหน่อยล่อ ต้องบอกว่าล่อ เหมือนล่อแมลงเนี่ยค่ะ เพราะว่านาข้าวอีสานนั้นแล้งใช่ไหมคะ ปีนี้ฝนดี ปีนี้ฝนดีนี่ถึงงามอย่างนี้เลยทีเดียว เนี่ยค่ะ เนี่ยใกล้จะมิดหัวแม่ผอ.อยู่แล้ว ข้าวกำลังตั้งท้อง ข้าวกำลังตั้งท้องอ่อนๆ จะเอาน้ำหมักชีวภาพมาราดโดยโดรน น้ำหมักชีวภาพมาจากไหน แม่ผอ.ทำเองนะคะ นอกจากเป็นครู นอกจากเป็นครูภาษาไทย นอกจากเป็นผอ.แล้ว ยังเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ชอบทดลองด้วย ปีที่แล้วก็สูตรเดียวกันกับปีที่แล้ว มันจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยยิ่งขึ้น นี่คือนาข้าวของนักฟุตบอล ก็เตรียมเสบียงกรังไว้ให้ลูกๆ นักฟุตบอลที่อยู่แคมป์นักฟุตบอลมีข้าวกิน เตรียมไว้ในคราวที่เรายากลำบาก เราจะไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะ เมื่อเรามีข้าวเต็มยุ้งฉางไว้ค่ะ